นี่บัดนี้เรามาถึงวัด ป่าปทุมรัฐ ดูลานป่าของวัดป่าสวยงามร่มรื่น องค์พระ สีขาวสวยงาม เราจะมาดูเยี่ยมชมอุโบสถ ดูว่ามีสิ่งที่สวยงาม ก็จะปิดทองวันที่แปดถึง สิบแปดนะจะผิดนะหนึ่งกุมภา ใครจะมาช่วยปิดทองได้นะครับ สวัสดีครับวันนี้เรา หลวงพี่ท่านอนุเคราะห์มาดู อุโบสถจะได้ ปิดทองฝังลูกนิมิตวันที่เท่าไหร่นะครับที่เท่าไหร่นะ ปิดทองวันที่แปดถึงสิบแปดกุมภา ปิดทองฝังลูกนิมิต วันนี้ก็เป็น จะได้วัดเต็มตัวจะได้สร้างเป็นอุโบสถ ร่วมแรงศรัทธาของคนอุบลไอ้ปทุมวัดปทุม นี่เขาว่าเป็นภาพ เขาเรียกว่าภาพอะไรนะ
คอมพิวเตอร์กราฟิก
คอมพิวเตอร์กราฟิก อืมดูเมฆดูลาย เขาขึ้นดูได้ไหม
ได้ครับเป็นศิลปะสมัยใหม่
เดี๋ยวนี้เขา ช่างวาดรูปจะตกงานนะครับ ทั้งหมดทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกวาด เอ๊ยยังไงก็ต้องสแกนลง
ใช่
ปริ้น
ทำทำสเกลใช่ครับ
โอ้ เข้าท่าสวยงามดู
มันคมชัดมีมิติ
โอ้ทาง อืม มันเป็นอะไรแผ่นมันเป็นแผ่นอะไร
เป็นไวนิล
ไวนิล
ครับไวนิลไวนิลพิเศษอะไม่ใช่ไวนิลที่เอามาทำป้าย
อ้าว ไป
inkjet
นะ
ครับ
เรามาดูสวยงามมาก วัดป่าปทุมรัฐใช่ไหม
ครับ
วัดป่าปทุมรัฐ จะได้ปิดทองฝังลูกนิมิตวันที่ แปดถึง
สิบแปด
สิบแปด
แต่ป้ายเขียนสิบ
แปดเดือนกุมภา
ครับ
ใครจะผ่านไปผ่านมา มาร่วม ปิดทองฝังลูกนิมิตโอ้นี่ภาพนี้สวยงามมากเลย โอ้โหเพิ่งมาเคยมาเห็นนะ ใช้คอมพิวเตอร์กราฟิก
มีที่ดอยอินทรีที่หนึ่ง
อ๋อดอยอินซี
ครับ
เป็นเครื่อง เอ ไอ สร้างเห็นไหม เอ ไอ เห็นได้ เอ ไอ
มันก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์กราฟิกอะ
อ๋อสกรีนแต่สกรีนออกมา
ใช่ครับแล้วก็ทำสเกลทำอะไรให้
โอ้ แล้วมันจะทนโดนแดด
เขาบอกร้อยร้อยปี
ร้อยปีเชียว
ครับ
เดี๋ยวเรามาดู ภาพ
เออครับแต่วัดเป็น
โอ้
เราได้อีกเหรอ
เป็น ของสมัยใหม่เนี่ยคอมพิวเตอร์กราฟิก
ใช่เหมือนทำทำ มันไม่ใช่เขาปิดอะแต่ว่าเอามาขยาย
ยิ่งค่าแปด แปด เค นะมั้ยยิ่งกว่า แปด เค บ้างเนี่ย
ครับ
โอ
อืมชัด้นี่ชัดเลย
ยนี่ แปด เค สูงสุดเลยนะ นี่ภาพตอนพระพุท
โอเค
ธเจ้าโปรดใครเนี่ย นะ นี่โปรดใครเนี่ย
พาม
พราหมณ์เออวัดวัดเออวัดอะไรนะพระกาพรหมพระกาพรหม
อ่า
ใช่
พระกาพรหมอ๋อ
มิจฉาทิฏฐิ
เรียกว่าตัวเองเป็นผู้อยู่
คงกระพัน
คงกระพันพระพุทธเจ้าต้องทำลาย ให้แจ้งที่ตัวเอง ยุยืนเฉยๆโอ้เห็นอสุตตะกวาลดับแล้วเกิดดับแล้วเกิดตรงที่ตัวเองยุยืนนาน นี่ภาพ
เปิดโลก
พระพุทธเจ้าเปิดโลกตอนประจำพรรษา
ครับ
ในพรรษาที่เจ็ดประจำพรรษาดาวดึงส์โปรดพุทธมารดาเป็นเทวดาชั้นดุสิต
อ๋อ
มันเป็นผ้าพิเศษหรือเป็นผ้าอะไรไวนิลเนี่ย
ผมถามเขาบอกว่าเป็นใบนิ้วตรงผ้ามันมันเป็นใยใบนิ้วแต่เป็นใบนิ้วพิเศษที่ว่าเขาต้องใช้สำหรับผ้าผูก
อืมถ้าเป็นผ้าใบเนี่ย
ใช่ใช่
ผ้าใบถ้าใบที่เขาวาดในกิจกรรมของที่ว่าดังๆเขาอยู่ได้เป็นร้อยปีพันปี
ครับ
หากันนะ
อันนี้สามท่วมสี่
ก็ใช้ผ้าแบบนั้นนะ
หนึ่งสองสามสี่อ๋อ
เนี่ยเขาพัฒนามาจากพวกนั้นนะ
อืม
มีโปรดพุทธมารดา
พุทธมารดานี่ภาพนี้เราพระพุทธเจ้า
จริงๆภาพมันมีภาพเยอะแล้วมันต้องไป
ชนะ ชนะมาร
พระมารตอน
ทำสเกล ภาพอ่ะมันต้องเสีย
อืม
ตรัสรู้อยู่ใต้ต้นโพ
ตังค์ด้วยใครจะเอาขนาดไหนก็ไป
อืม
ทำสเกลแล้วก็ปริ้นเอาไว้ให้เขา
อื
พิมพ์แล้วลงทุนทีเดียวนะ
ม พูดง่ายๆเหมือนกับภาพ แปด เค ยุคนี้นะที่ว่าเห็นมิติสวยงามถ้าเป็นสมัยก่อนก็ต้องเป็นคนที่มีฝีมือกัน ให้เงาให้แสงสวยงาม
ไม่ได้ไม่รู้เรื่องเรื่อง
ฮะ
เรื่อง
โอ้เงี้ยช่างภาพตกงานด้วยวาดภาพโบสถ์เนาะ หมดเลย ช่างรุ่นใหม่ก็จะ
อืมมันจะเป็นคนละอย่างกันนะ
อืมเหรอ
อันนั้นอันนั้นก็ดูเป็นสีน้ำก็ดูเป็นสี
ศิลปะร่วมสมัย
เออ
โอ้
อ่านี่
นี่ของป่าเลไล พานนท์เดินขวาง
ดาราดาราคิริน
นั่นแหละนี่
อืม
นี่ช้างป่าเลไลนั่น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 ช้าง
ไม่ใช่ที่วิ่งมาจะทำลายพระพุทธเจ้าไงพอพระพุทธเจ้าไอ้
นั่นช้าง
นาราคิรี
นี่ก็เลยหมอบ
นาราคิลิง
ครับ
อ่า
นั่น นาราคิลิงนาราคิลิงนาราคิลิง
อ่า มีให้บอกไหม
หมอบหมอบ
อืม
พอวิ่งมาตอนแรกจะทำลายไงพอมาใกล้ๆกลายเป็นหมอบ
เมา
หมอบมาหมอบ
นี่เอาเอาเหล้าให้กินเลย
นี่องคุลิมาน
เตรียมรับสั่ง
อืม
โปรดองคุลิมาน โอ้เป็นภาพที่สุดยอดจริงๆ
อืม
ในวันที่แปดถึงสิบแปด
ครับ
เดือนกุมภาพันธ์นะใครจะมาก็
นี่เขาบอกให้แล้วได้สิ
เดินทางมาได้ที่ปทุมธานี นะครับตำบลอะไรนะตำบลอะไรครับ บนตำบลอะไรครับ
ตำบลคลองพระอุดมอำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี
ตำบลคลอง
พระอุดม
พระอุดม
ครับ
อำเภอลาดหลุมแก้ว
อำเภอลาดหลุมแก้ว
จังหวัด
จังหวัดปทุมธานี
ปทุมธานีถ้าแกเอาใครจะมาก็ จี พี เอส จับมาเลยนะครับมีที่จอดรถพร้อม มาดูความอลังการความสวยงามของโบสถ์น้ำ วัดป่าปทุมรัฐเอง
หมดใจนะ
เขาดินดิน <coughs> ดินมานานนะว่าผู้มีแรงจิตศรัทธาเขา ถวายดินแก่พระภิกษุพระภิกษุสงฆ์ ถวายแก่ให้เป็นสร้างวัดนั่นเอง กี่ปีจำไม่ได้แล้ว
ตอนนี้ประมาณสิบห้าปี
วัดนี้ก็
ที่ว่าสร้างขึ้นมา
เจ้าภาพ เป็นโยมเป็นคน พุทธาเขาเรียกว่าวาสิกวาสกวาสิกาเนี่ยถวายที่ดินนี้ สร้างวัดมามาสิบห้าปีแล้วแล้วก็สร้างโบสถ์ถึงสำเร็จรูปร่วงด้วยดี เขาบอกอีกทีนะครับ วันที่แปดถึง สิบแปดกุมภาพันธ์ปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับผม
ไฟมันหาย มันเอียงเรามันเอียง
อืมนี่ครับ ใครจะมาได้วันที่ แปดถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ วัดป่าปทุมรัฐ เรามาดูบรรยากาศนอกวัด รอบโบสถ์ก่อนครับ ว่ากำลังเตรียมงานถึงไหนแล้ว ต <coughs> อนนี้ก็ เตรียมกำลังเตรียมสถานที่อยู่ วัดก็สวยงาม มีพระ อุปปั้นพญานาค อยู่ข้างหน้าน้ำพุสวยงาม สถานที่กำลังเตรียมอยู่เตรียม ลูกนิมิตเตรียมงานเตรียมตั้งเต็นท์ เป็นป่าป่าร่มรื่น อย่าลืม มากันได้ ช่วงนั้นเป็นเทศกาลปิดทอง ตอนลูกนิมิตอยู่มีหลายวัด ก็คงจบการมันเชิญชวนมาทำบุญทำบุญทำบุญ ปิดทองฝังลูกนิมิต วัดนี้ก็จะเป็นวัดที่สมบูรณ์ คือ บวชพระได้ วัดที่จะบวชพระได้อุโบสถต้องฝังลูกนิมิตก่อน นั่นแหละคือเป็นวัดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม